สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับพลอยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะพลอยก็จะพาทุกคนไปล่องเรือที่แม่น้ำเจ้าพระยากันค่ะ เป็นเรือจากห้องอาหาร Saffron Cruise นะคะ จากโรงแรม Banyan Tree นะคะ ปกติคือเขาจะมีแค่ดินเนอร์ใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้เขาเพิ่งเปิดช่วงเวลากลางวันนะคะ เป็น lunch จะเสิร์ฟอาหารไทยนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกับพลอยเลยค่ะ ว่าเขาเสิร์ฟอะไรบ้างแล้วก็บรรยากาศในเรือเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นเรือที่ไอคอนสยามนะคะ เขานัดตอน สิบโมงสิบห้านะคะ ตอนนี้ สิบโมงแล้วเราใกล้ถึงไอคอนสยามแล้วนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเป็นไงบ้างเดี๋ยวไปเจอกันบนเรือนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินไปที่ท่าเรือนะคะ นี่ใกล้ถึงท่าเรือแล้วนะคะ เรือจอดอยู่ตรงนู้น นี่นะคะ ออกประตูนี้เพื่อไปท่าเรือนะคะ ถึงแล้วนะคะ ท่าเรือเบอร์สี่นะคะ เรือมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมีคนไปกับเราทั้งหมด สี่สิบห้า คนนะคะ เดี๋ยวตามไปดูบนเรือกันเลยเนาะ ดูบนโต๊ะนะคะ ก็จะมีดอกบัวให้นะคะ แล้วก็มีธูปเทียนนะคะ เพราะเราจะไปไหว้พระด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ น่าจะเป็นน้ำอัญชันมะนาว ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะถึงวัดแล้วนะคะ เขาบอกว่าให้หนึ่งดอกต่อหนึ่งวัดนะคะ นี่นะคะ ถึงที่วัดกัลยาณมิตรแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปไหว้พระกันนะคะ มีปลาด้วยนะคะ กลับเรือแล้วนะคะ เดี๋ยวรอไปวัดต่อไปนะคะ จะพาขึ้นมาดูวิวด้านบนกันนะคะ นี่สวยมากตรงนู้นคือวัดอรุณนะคะ ตรงนี้นะคะมีบาร์ด้วยสำหรับถ้าตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็ตรงนู้นก็นั่งเป็นโต๊ะบาร์ เดี๋ยวพ้อยจะพาไปดู ตรงส่วนที่เป็นเบาะนั่งนะคะ เมื่อกี้เราถ่ายรูปกันตรงนี้นะ สวยมากนี่นะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูวัดระฆังนะคะ นี่นะคะ คือวัดระฆังเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันด้วยนะคะ น้องปลาแรดนะคะ ชื่อว่าทองนะคะ พี่เขาบอกว่ากินแต่อาหาร healthy นะคะ
อาหาร
กินโฮลวีต
ใช่
<laughs> ไม่กินขนมปังขาวนะคะ <laughs> ไม่กิน
คุ้นกับคน
อื
จับได้
ม
ลูก
น่ารัก
ลูกจับได้
<laughs>
อันนี้จะเป็นปลากระพงทอดน้ำทอดขมิ้น
อ่า
จะเป็นมัสมั่นไก่นะคะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
ค่ะ ทานกับอะไรคะอันนี้
ทานคู่กับปลาค่ะ
อันนี้ค่ะ ให้ดูอาหารชัดๆนะคะ อันนี้เป็นปลากระพงทอดน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็เป็นข้าวสวยกับข้าว saffron นะคะ แล้วก็นี้มัสมั่นไก่นะคะ นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ขนมหวานนะคะ
ตัวแรกจะเป็นปลากิมฟักทองนะคะ ไอศครีมมะม่วงพริกเกลือค่ะแนะนำให้เริ่มทานทางนี้ก่อนนะคะ
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
ทาน